ค่ะใจเย็นๆเด้อโอ้คุณแม่คนสวย อ่าเต้นเต้นหาเวทีเต้นตากแดดเลยมัน
เดือนกุมภา มาถึงแล้ว บ่ได้มีวี่แวว คนคนนั้น ที่ไอส่ง กุหลาบแดงยังมันคงยังคิดถึงครั้งก่อนปี มาปีนี้ได้ดังเสริม คิดถึงเขาก่อนกินเขาเคยห่วมสัญญากัน กุหลาบแดงคือพยานสิฮักกัน บ่ไม้ มังแต่เป็นอย่างเอ้ยบอกเห็น ขอ
มาแล้วมาแล้วสร้างเสยมาแล้ว
เสียเสยมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
สุดยอด
ขอบคุณเสียเสยและป้าเสย
อย่าได้คอนเสิร์ตลูกทุ่งสามสไตล์นะครับติดต่อได้นะครับ
เออ
เนี่ย
อ่ามาเต้นมวนนักกันอยู่บ้านเฮาเด้อ
อดีตที่ตายเคยให้สัญญา เมื่อเดือนกุมภาวันวาเลนไทน์ อายฝากดอกไม้ให้เธอปีกลาย วันนี้ทำไมน้องลืมสัญญา หรือเจ้าไปมีผู้ชายเดินควง หรือไม่แค่ห่วงผู้คอยอยู่นาน กุหลาบแดงเหี่ยวเฉา คอยเจ้าคืนมา สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้นะโมใส่ลืมสัญญากับพี่ใช่ใช่รักกันทีกว่าทีเคยมั่นรักตัวอยากเลี้ยวดวงคนอาจสัญญาทุกหัวหน้านักกันบ่มีวันลืมได้ สิบสี่กุมภายังมาเหมือนกัน แต่ไม่ว่างงานคิดถึงคนไกล กุหลาบสีแดงไอ้ให้แทนใจ น้องยังจำได้พี่ชายคนเดิม
ใจให้เพิ่มคิดทอดความหลังปีไก่ยังอยู่กุหลาบแดงที่มอบไปสู่คนนั้นบ่
ฝากดินน้องบ่ลืมลงยังรักมันคงด้วยสัจจวาจา
จะได้พบน้องได้คราสิบสี่กุมภาน้องจ๋าจะลืมที่ไปอยู่เมืองกรุงสงส่งหรือเจ้าหลงแสงสีเมืองไกล ไอ้คนนี้จะคิดน้อยใจจะรู้มั้งไหมว่าใครอดตรง
ไอเอ๋ยอย่าแก้มคำมันเรารักกันด้วยกุหลาบสีแดงปีนี้ไออย่าคิดระแวงคิดถึงอย่างแห้งวันแห่งสองเรา เสียงคือเขาเป็นสีเงาเอาเข้าโลกว่าเจือนใช่เอ๋ยใช่น้องสิกับเกาโคนปีหน้าพบกัน
ให้หวานหัวใจเสียจริงเมื่อมีผู้หญิงคนนั้นกลับมา เมื่อไรจะหวนกลับนา เมื่อไรจะหวนกลับนาสิบสี่กุมภาวันวา เลนไทน์
ยังจำได้สิกลับไปไว้หมู่บ้านค่อยอยู่เป็นจังไหนกะสิฮักเขาสู่คนนี้ว่าลืม
กุหลาบอายยังหักคนเดิมกุหลาบอายยังหักคนเดิมที่ที่ตอนวันนาความนั้นนั่งนอง สีนางสอง รอคอยเจ้า
ค่ะ อดีตรักกุหลาบแดงค่ะซีเมนคูเสียงแค้นแทนใจขอฝากไปเด้อในอ้อมอกอ้อมใจอีพ่ออีแม่ขอบคุณค่ะ ป๋ามาจากขอนแก่นพอดี
ปาโต
ค่ะ เออปูป๋าวางปูฝากไปให้เก้าศูนย์มาหันได้บ่บุ ค่ะ
หาเต้นได้ก็คอยสุขให้มันสู้ผู้สู้คนเด้อ
อีแม่คนสวย เอาผัวไปเผาได้เลยแม่เพราะว่ามันกำลังแดดอยู่เอาผัวไปเผา
เอา แดดๆที่เผาใหม่ดี
เออมันจิตแต่เรามันบ่สนใจลูกเมียเราว่าเผาเลยอาจารย์ใจเย็นๆเดี๋ยวจัดให้ค่ะน้องๆในทีมงานจัดให้แล้วค่ะเอาผัวไปเผาว่าสันมันจิตแต่เรา
เอาอีกก่อนนึงครับผมเสียงแค้นแท่นใจอยู่ในชุดผู้ขวัญสืบตำนานครับผม
ค่ะหาผู้ใดอยากฟังเพลงใดขอเข้ามาได้เด้อค่ะเด้อ ค่ะว่าจำกัดจำนวนค่ะหย่อนตู้มาเรื่อยๆ
คุณว่าเล่าต่อยไปเผานะ
เอาไปทางไหนล่ะก้อย เพื่อสิกินแซ่บเนาะไปต้นโฮมพักกระเดาโอ้โอ้ โอ้ยหาพอเห็น เห็นแต่พญายล่างไปทางไหนอีกล่ะ อ่าเสียงแค้นแท้ใจอีกผลงานก่อนล่ำของแม่คู่รองคู่กับ อาจารย์สมจิตบ่อทองคู่ขวัญสืบตำนานนะคะ
ครับผม อยากได้ลูกทุ่งสามสไตล์นะครับไปพิเศษเงินในงานกับติดต่อได้นะครับ ติดต่อสร้างเสยก็ได้ ยี่ห้อปูตาก็ได้
ทราบซื้อ แต่เมื่อนะคะตามเบอร์โทรนะคะเบอร์โทรเขาลงให้อยู่เนาะ
แอเบอร์โทรอยู่ครับ
ลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์เป็นคอนเสิร์ตแต่ว่าเสียอย่างเดียวมื้อนี้นะคะอาจารย์เฉลิมพลนะคะเพิ่นมาแล้วเมื่อคืน
กับพี่น้องจะได้ศิลปินท่านไหนมา ประกบน้ำกับแกงบอกแล้วกันสิหาให้
ค่ะ
ขอบคุณแม่มันมันเด้อ สาวแหล่บ้านหน้าผมร้องบ่ได้ผมยังข้อปรับ
ได้อยู่แม่ได้อยู่ทีมงานเขาได้อยู่
เดี๋ยวทีมงานไปลองเด้อ
แต่ว่าพวกเดียวเตรียมมานะ <laughs> ด่าด่าไปเที่ยวเตรียม
ครับเดี๋ยวศิลปินในวงล่ำลองได้อยู่ผมลอง
อ่ารอจักหน่อยนะคะเพราะว่า ค่ะ ใจเย็นเอาผัวไปเผาสาวแหล่บ้านหน้าเราทันสมัยอีแม่เราเต้นอาหารอย่างเดียวค่ะมื้อนี้เอาขอเสียงเทพบ้านเดือดผู้ด้วยค่ะ เอาขอเสียงเทพบ้านน้องใสน้ำ
หลีกข้างของไฟเด้อหลีกข้างของไฟเด้อนั่น
เอาบ้านหน้าหวานมาบ้านหน้าบ้านหน้าหวานเออเอาบังไฟใหญ่มาเลย เออบังไฟแสนบังไฟล้าน โอ้ป้าดว่ามันผู้ใดเป็นผู้แบกแล้วว่าก็ เอออีแม่โอ้ ปะโทษมาใหญ่พอกราบล่างเถอะบัดนี้ มาเป็นแต่ยานแท้
บ่เบิ่งดอกตาสิ
โอ้ มีว่าที่หูห่าวพร้อม ไม่ใช่เพียรเจ้าป่ามันที่ไม่ใช่เพียร ลบให้ดีเด้อ กล่องไผ่ลบให้ดีเด้อแล้วว่าแล้วกล่องยิ้ม อ่า
ปล่อยทราบว่าเลยยิ้มได้บ่เสียงแคนแทนใจ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เปิดแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใจเย็นๆบุญบ้านเฮา โอดมาแต่เมื่อคืนนี่มาเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้เบิ่งเอามื้อนี้แถมไทยอีกย่ำกลางเว้นนะคะ
บ่ตกดอก
แต่มื้อนี้จังได๋ก็บ่ตกมีแต่ว่าจะแดดหลายเท่านั้นล่ะ
หาห้องส่วนตัวผู้ใดมาเอานะครับผู้ใดยังมาไก่เวทีก็ได้
มารอเศร้าดนตรีจักหน่อย
บางได้แขนได้หางไฟฟาดหัวดิ
อ่า แล้วว่าหางบังไฟฟาดด้วยแม่เด้อ หางนี่รุ่นเก้าเจ็ดศูนย์หมดเลย รุ่นเก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ ข้าเอาลงล่างกับสิบเจ็ดนะแม่โอ้ยยกลมคักหลาย ได้เพราะขั้นบ่ได้กะ อ่า อ่า เพิ่นหอนเพิ่นหอน
ตั้งไฟตั้งถ่ากัน
อ่า
ผู้เปิดเศร้ากับรอนักร้อง
เอา
นักร้องกับรอรอ
เอาถ่าอยู่เด่นเนี่ยเพิ่นละรอนักร้องนักร้องรอถ่าได้เลย ต่างคนต่างถ่าเลยบ่ได้
บ่มีอย่างบนบานเฮาเล่นไปเรื่อยๆม่วนไปเรื่อยๆเอานะครับ
เลยบ่ได้รับ เอาเตรียมตัวฮอนนะแม่เด้อ
เต้นตอนเรื่องอะไรมันสิเป็นลม ทางเครื่องก็เต้นแน่พักแน่บ่ไปหยังเพราะว่ามันฮ้อน ระวังแต่เฮ็ดสโตกเตรียมยาดมยาหม่องไว้นำ
ระวังแต่หางบักไฟเด้อ อ่าเสียงแคนแทนใจเอามาแล้วมันฮัลโหลก็มาแล้ว
การเผานั่นก็เป็นประโยชน์เนาะ ได้ยินข่าวว่าน้อง
บอกให้เปิด เศร้าได้เปิดเสียงไปบัด
ละคนที่อายหมายปอง
เอาไหมเอาไหม
เล่นสดน้องเป็น
เดี๋ยวนี้
อ่ะบ่เอาก็ได้เพลงนี้เอา
ของเอาสดมาสดมาแก้มเอ้ย
ปิดสักอันเอาดนตรีสดเลยอาจารย์
เบียดเศร้าสดมา
อ่าเอาของอาจารย์
กีไม่เหนื่อยกีไม่เหนื่อย สองแสน ลำเดินขอนแก่น
เออมันน่าได้เต้นโพด
ได้ยินข่าวว่าน้อง เอ๋ย ละคนที่อายหมายปองเดี๋ยวนี้น้องเป็นของเพิ่น แก้มเอ๋ยแก้มเปิ้นเวินลึงเสียงแทนว่าอายเคยวอนไหวกาบปูเฮา ละกลับมาเด้อ กลับมากราบเด้อท่านเท้าเอ๋ยองค์โกผู้ศักดิ์สิทธิ์เคยเป่าแขน ลำนำกัน เป็นคู่ขวัญถวายฟอนเมื่อนี้น้อง มีแต่เสียงน้องแค่นายเอาน้ำมา ถวายพระเวสสุวรรณอันลือสืนหรือว่าข้าแต่แทนหรือว่าแน่นอแต่ความ พลาย แม่นบ่มีบุญชายนี้เอ่ยแม่น บ่ลายสายแน่นเพ มโอ้ ยน้อแฟนอาย
อ่าเตรียมตัว
เสียงแคนอายเป่าแทนใจ เป็นเมียผู้ใดมาคือให้แฟนเก่าออกพรรษาอายกลับมารังเก่า เมื่อนี้อายกลับมาบ้านเฮาเมื่อได้ยินข่าวผู้สาวเก่าแต่งงาน
เสียงแคนแม่นผู้ใดน้อเป่า ถึงลูกสาวไม่ได้มาบอกลา วันเดินผ่านนานเป็นปี ไม่มาวันนี้หัวใจสะท้านหลายปีผ่านไม่ได้เจอกันเจอแคนให้นั้นลองลอยตาม คิดฮอดเด้เสียงแคนไอ้เป่าคิดฮอดผู้บ่าวคน อ่อนลา วันนี้เหลือเพียงความหลังที่ยังฟังให้ได้คิดเป็น นา ไอ้เอ้ยคงหมดวาสนาที่เราเคยพาประกาศ
จำคำมันน้องสั่งมาลืมวันที่เคยเว้ากับพี่ ลานางเอ้ยอายกลับมาแค่นี้ใส่แค้นเศร้าเศร้าใจ เอาใส่ไผ่กะบอกคือใส่เจ้า ผูกหักสำคัญบัดนี้มาอมทุกข์เป่าแค้นลายลอยเฮ้ยใจไฟลงลอยตามลมกลับมากราบอ้อมองค์ปู่เวสสุวรรณ เมื่อนี้ลูกก็มีข่าวเสียงแค้นเศร้าพอผู้สาวแต่งงานถึงลูกอยากพอจะขอไว้วานผู้หญิงคนนั้นถ้ามีวาสนาเอ้ย
ไอ้เอ้ยเราก็คิดฮอดเจ้าเป็นเวรกรรมเก่าเราเคยสร้าง
ขอบคุณเสียยิ้มครับ
มา ถ้านี้คงหมดวาสนา
เฮ้เฮ้เฮ้
ได้เจอกันแต่มีวันข้างลาถ้ามีชาติหน้าเราคงได้คู่กัน
วันของอายถึงเป็นเทพมาลายมาขอไหวองค์อ่อนกำอย่างน้อเจ้าว่าเว้นอย่างน้อถึงได้มาพบพ่อแล้วดึงเจ้าห่างนี้เกิดชาตินี้หักให้บ่สมหวังอายก็ยังมาหาเขาแค่บ่เป็นเจ้าเออ
เอากับตามที่แต่ชาตินี้ขอให้เราคู่กัน ผู้เอ้ยหัวใจศรัทธา ไอ้เอ้ยเคยเป่าแก้นวันนั้นเขาเวสสุวรรณให้บันดาลพา
เสียงแค้นอายองค์พระเวสสุวรรณเคยได้รำเป็นหมู่รำถวายปู่เจ้าแต่เขากี่หมดกัน ชาติหน้านั้นถ้าหากว่ามีจริงหญิงอยู่ในดวงใจ ให้ผู้โดน บันดาลด้วย
เอาแดนเซอร์ขึ้นมาเลย อ่าขอ
เอาผู้ใดฟังก่อนลำก่อนต่อไปเบิดนี่ทกสเบิดนี่เงินล้านเบิดนี่เงินรายวัน ฟังแล้ววันที่หนึ่งขอให้ถูก